สวัสดีครับพบกับสุรคามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ยังสู้ เซอร์เรดคิวนะครับยื่นข้อเสนอซื้อใหม่แมนยูอีกรอบเดอะไทม์นะครับสื่อเก่าแก่ของอังกฤษก็พูดข่าวว่าเซอร์จิมเรดคลิฟเจ้าของบริษัทเคมียักษ์ใหญ่อินีออสจากการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อขอเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางตระกูลเกลเซอร์เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขราคา มหากาพย์การปล่อยขายทีมปีศาจแดงของครอบครัวเกลเซอร์เกิดขึ้นมาตลอดหลายเดือนหลังสุดซึ่งในช่วงหลังกระแสเริ่มพลิกผันไปนะครับว่าพวกเขาเริ่มจะไม่ขายแมนยูแล้วและจากก่อนหน้านั้นข้อเสนอที่มีเข้ามายังไม่โดนใจรวมถึงภาคฟุตบอลภายใต้การดูแลของเอริก เทน ฮากก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นรวมถึงมีแชมป์ติดไม้ติดมือบ้างแล้วด้วยเดอะไทม์นะครับระบุว่าล่าสุดภายหลังตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอ2ชิ้นจากเซอร์จิมแรดคลิฟไปแล้วฝ่ายหลังก็ยังไม่ท้อนะครับมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ไปให้พิจารณาแล้วเป็นชิ้นที่3นะครับแม้ตัวเลขจะไม่เป็นที่เปิดเผยแต่เชื่อว่าเซอร์แรดคลิฟต้องการถือหุ้นของสโมสรที่มากกว่า 50% พร้อมกับทำให้ขั้วอำนาจเก่าอย่างโจเอลกับอัฟฟานเกลเซอร์ถูกจำกัดจำนวนหุ้นลดลงเหลือไม่ถึง 20% เท่านั้นอย่างไรก็ตามเซอร์จิมแรดคลิฟยังไม่ได้เป็นเพียงแค่เจ้าเดียวที่อยู่ในการยื้อแย่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยยังมี ซีกยาซิมบินอามัดอัลธานีแห่งราชวงศ์กาตาร์และโทมัสซิลิคัสนักธุรกิจชาวฟินแลนด์ก็มีอีกด้วยแต่นี่นะครับเส้นตายการบิดซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบใหม่อยู่ที่วันศุกร์วันที่ 28 เมษายนนี้นะครับ ตอนนั้นผีจวกอันโทนีคิดว่าตัวเองเป็นโรนัลโดอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดชุดใหญ่ใส่อันโทนีคิดว่าตัวเองเป็นโรนัลโดแต่ห่างกันคนละชั้นเทียบโรนัลโดไม่ได้กอร์ดอนสตัคคันนะครับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวิจารณ์ผลงานฤดูกาลแรกอันโทนีปีกชาวบราซิลที่ดูเหมือนคิดว่าตัวเองคือคริสเตียโนโรนัลโดแต่ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เทียบเท่า ฟอร์มซีซั่นแรกของอันโทนีไม่เป็นที่น่าประทับใจของแฟนแมนยูโดยถูกตั้งคำถามเรื่องพยายามโชว์และครอบครองบอลนานจนเกินไปหรือสไตล์การเล่นเลี้ยงตัดเข้าไปยิงที่ทำเป็นประจำจนคู่แข่งเริ่มเดาทางได้ทำให้ผมนึกถึงโรนัลโดแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยที่จะใส่ชื่อคนอื่นเข้ามาผสมกันดูว่าเขานะครับจะคิดว่าตัวเองเป็นแต่ผมไม่คิดว่าเขามีตรงไหนที่ใกล้เคียงกับโรนัลโดเลยครอบครองบอลก็นานมากเกินไปเมื่อโรนัลโดไปที่นั่นครั้งแรกในตอนนั้นคุณมีคนภายในทีมที่จะบอกความจริงกับโรนัลโดและพูดว่าขอโทษนะเราไม่อยากให้คุณเต้นทั้งที่สามารถส่งบอลได้เร็วกว่านั้นใช้ความสามารถของคุณเพื่ออยู่ในพื้นที่ที่ดีและสร้างบางอย่างผมคิดว่าณจุดนั้นโรนัลโดเข้าใจสิ่งที่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพูดเข้าใจสิ่งที่รอยคีนและพอลสโคพูดเขาเข้าใจดีว่าทีมต้องการอะไรจากเขาและเขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อผมไม่คิดว่าอันโทนี่จะเข้าใกล้กับตำแหน่งที่โรนัลโดไปถึงเขาต้องถามตัวเองว่าเขากำลังทำอะไรเพื่อตัวเองหรือทำอะไรเพื่อทีมไหมถ้าคุณทำเพื่อทีมอย่างที่แท้จริงแล้วก็ไม่เป็นไร หากคุณกำลังทำเพื่อตัวคุณเองก็ตัดมันออกไปซะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากเขาแต่บางครั้งเมื่อชีวิตไม่สู้ดีนักคุณก็ต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีก่อน เป็นไปได้ยังไงเทนฮากเผยบรูโน่ยังมีลุ้นแมนยูปะทะสเปอร์แม้อาการน่าเป็นห่วง กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดเผยเหตุบรูโน่ เฟอร์นันด์ยังมีลุ้นปะทะกับสเปอร์ศึกชิงท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีกแม้ภาพที่เห็นดูน่าเป็นห่วง เอริก เทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์กับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะออกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์ในค่ำคืนนี้แข่งตามเวลาประเทศไทยตี 2:15 นาฬิกาโดยเกมนี้อาจจะเป็นเกมชี้ชะตาลุ้นท็อปโฟร์เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทั้งสองทีม การเกมนะครับแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันถึง7รายก็ประกอบไปด้วยบรูโน่ เฟอร์นันด์สข้อเท้าเลซานโด มาร์ติเนสข้อเท้าราฟาเอล วารานข้อเท้าอเลฮันโด กานาโชข้อเท้าสกอตต์แบ็กโทนี่กล้ามเนื้อดอนนี่ฟันเบคเข่าและทอมฮีตันข้อเท้าทีนี้บรูโน่ ฟาร์นันด์ครับเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากเกมเอฟคัพรอบรองชนะเลิศกับไบรตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนมีภาพภรรยาของมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียว่าเขาใส่รองเท้าบูทป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาทำให้แฟนๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงสื่อมวลชน คิดนะครับว่าน่าจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมพบกับสเปอร์ค่ำคืนนี้แต่ล่าสุดเอริก เทนฮากพูดถึงโอกาสที่บรูโน่ เฟอร์นันด์สยังมีลุ้นช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดไปเยือนสเปอร์ไว้ว่าบ่อยครั้งที่ผู้เล่นสวมรองเท้าบูทป้องกันอาการบาดเจ็บมากกว่าที่จะไม่สวมมันเพื่อให้ข้อเท้าเข้าที่ก่อน ซึ่งเราก็ได้เห็นเขาเล่นเต็มเกม 90 นาทีเมื่อวันอาทิตย์แม้ว่าจะเจ็บในครึ่งแรกแต่เราก็ส่งลงสนามในวันพฤหัสบดีตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะตัดโอกาสเขาแต่เราต้องรอดูว่ามีความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง แฟนแมนยูเฮนะครับเทนฮากยันกานาโช comeback ซ้อมเรียบร้อยแล้วข่าวดีแฟนผี เหล่าสาวกปีศาจแดงนะครับได้รับข่าวดีก่อนเกมบุกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์ในวันพฤหัสบดีนี้พอล่าสุดนะครับกุนซือเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์คอนเฟิร์มเองอเลฮันโด การ์นาโชลงซ้อมกับทีมเรียบร้อยแล้วหลังพักแข้งยาวมาตั้งแต่กลางเดือนก่อนเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์เปิดเผยอเลฮันโด การ์นาโชปีกดาวรุ่งคนเก่งชาวอาร์เจนตินาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่พักแข้งนานเดือนกว่าหลังจากมีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ การ์นาโชได้รับบาดเจ็บในเกมลีกนัดที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป 0-0 เมื่อวันที่ 12 มีนาคมซึ่งถึงแม้เจ้าตัวจะไม่มีส่วนร่วมเกมลีกนัดที่แมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์ในวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนนี้แต่มีความเป็นไปได้ที่ดาวเตะจอมพลิ้วในวัย 18 ปีจะกลับมามีชื่อในเกมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสิงห์ผงาดอาซิมล่าในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนี้ การ์นาโชนะครับกลับมาลงสนามได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้พบกับสเปอร์เทนฮากกล่าวกับ MUTV ในวันพุธที่ 26 เมษายนสำหรับฤดูกาลนี้การ์นาโชแจ้งเกิดได้อย่างน่าประทับใจนะฮะโดยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ไปแล้วรวมทุกรายการ 29 นัดทำได้ถึง 4 ประตูนะจ๊ะ เทนฮากเชื่อซันโชเลิกหลอนกล้ายิงจุดโทษนับจากนี้เอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าตัวรุกเจดันซันโชจะเรียกความมั่นใจเรื่องยิงจุดโทษกลับมาอีกครั้งหลังจากบ่ายเบี่ยงทำหน้าที่นี้เพราะเสียเซลล์จนมีส่วนทำให้ทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์ยูโร 2020 ซันโชคือ 3 จาก 5 เพชฌฆาตของสิงโตคำรามอังกฤษที่ซัดลูกนัดจุดโทษ 12 หลาไม่เข้าร่วมกับมาคัส แรชฟอร์ดและบูกาโยซาก้าในนัดชิงชนะเลิศชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปจนพ่ายอิตาลี 2-3 หลังจากเสมอกันในเวลา 120 นาที 1-1 เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2021 ณ สนามเวมบลีย์สเตเดียมฝังใจดาวเตะในวัย 23 ปีมานานแล้วกระทั่งรอบรองเอฟคัพอังกฤษปี 2022 สังเวียนเดิมปีแสดงเสมอไบรตันไป 120 นาที 0-0 ต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลเป้าซึ่งเจดันซันโชขันอาสายิงในลำดับที่ 3 ก็ตีเสมอให้กับทีมสำเร็จ 3-3 จนบั้นปลายได้เฮ 7-6 การปลดล็อกเมื่อสุดสัปดาห์ณสนามเดิมก็คงทำให้ซันโชมั่นใจมากขึ้นต่อจากนี้ตามความเห็นของ ETH เอริกเทนฮากผมคิดว่าเราได้เห็นกันมาทั้งกันแล้วว่ามีหลายครั้งที่เจดันซันโชทำผลงานได้ถึงมาก เอริกเทนฮากกล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนเยือนสเปอร์ผมคิดว่าผลลัพธ์จากนัดวันอาทิตย์จะทวีความแข็งแกร่งเขามากขึ้นเพิ่มความห้าวหาญและแน่นอนที่สุดก็คือความเชื่อเราทั้งหมดล้วนแล้วแต่ทราบว่าก่อนหน้านั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นคงจดจำกันได้สิ่งที่ซันโชทำสำเร็จเมื่อวันอาทิตย์จึงต้องตกรางวัลกล้ายืนหลังลูกและหวดหายตุงตะข่ายเป็นจุดโทษที่ดีผมจึงถูกโน้มน้าวให้เชื่อมือเขาได้จากนี้เหมือนที่คุณสามารถพูดกับมาคัส แรชฟอร์ดสร้างกำลังใจว่าเขาจะทำได้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่ 27 เมษายนนะครับ มือแรงห้ามพลาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องแมนยูเตะกับสเปอร์ครับ 2:15 น.